เป็นไรมากไหม กลัวไวรัสโควิดแล้วยังกลัววัคซีนป้องกันไวรัสโควิดอีก วิกฤตของโลกนี้เนี่ย ของทั้งโลกแล้วก็ของโรคนี้ด้วยเนี่ยไม่ยอมจบสักที เหตุผลไม่ใช่เพราะตัวของเชื้อโรค เพราะว่าจริงๆแล้วโควิดไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลย แค่ว่าแพร่พันธุ์ง่าย แต่ที่มันไม่ยอมจบสักที เพราะว่าความไม่กล้าของประเทศหลายๆประเทศในโลกนี้ ออฟก็สงสัยว่าถ้าอีกหน่อยเรามีโรคที่ร้ายแรงกว่าตัวโควิดเนี่ยจะทำยังไง จะกลับไปสู่ยุคหินกันอีกครั้งหนึ่งหรืออย่างไร แสดงถึงความเปราะบางของจิตใจของหลายๆประเทศบนโลกนี้ ก็คือตอนนี้เรามีวัคซีนที่ป้องกันโรคโควิด -19 แล้ว แต่ก็จะแบ่งประเทศออกเป็น2ฝ้ากคือประเทศที่กล้าฉีดกับประเทศที่ไม่ค่อยกล้าฉีด คือไม่ได้หมายความว่าไม่ค่อยกล้าฉีด คือไม่ฉีดนะ ฉีดแต่ว่าฉีดแบบกล้ากล้ากลัวกลัวฉีดแบบช้าๆ เพราะว่ากลัวผลข้างเคียง ซึ่งไม่ได้มีมาก ซึ่งส่วนใหญ่ประเทศที่ไม่กล้าฉีดวัคซีนเนี่ยนะ ก็จะแบ่งเป็นหลายระดับใช่ไหม คือก็ฉีดแหละ แต่ฉีด แบบดูคนอื่นเขาก่อนแป๊บนึงเสร็จแล้วก็ฉีดแต่ช้า กับไม่ได้กล้าฉีดเลย ก็คืออย่างประเทศของเราเนี่ยแหละ ไม่กล้าฉีดเลย ก็คือรอดูพี่ๆเขาตั้งเป็นเดือนๆทั้งที่เขาฉีดกันไปเยอะแล้ว แล้วก็ไม่แปลกที่ประเทศที่ไม่ค่อยกล้าฉีดเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่แถบนี้ทั้งสิ้น ก็คือแถบทางนี่แหละ ตั้งแต่ข้างบนสุดญี่ปุ่นไล่ลงมาจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ประเทศเราอยู่ แล้วก็ลงไปจนถึงแม้กระทั่งออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ย ความกล้าฉีดเขาก็จะน้อย ไม่แปลกเพราะว่าประเทศพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นประเทศที่ถ้าเรานึกถึงประวัติศาสตร์เนี่ย เป็นประเทศที่ไม่ค่อยเดินทางทั้งสิ้น คือเกี่ยวอะไรกับเรื่องเดินทาง เพราะว่าถ้านึกถึงยุคล่าอาณานิคมนะ ซึ่งก็คือ 100-200 ปีที่ผ่านมานี่เอง คนที่เป็นคนเดินเรือมาเพื่อเจอประเทศแถบเนี้ยคือใคร ก็คือพวกฝรั่งยุโรปถูกไหม แล้วถ้าพวกนั้นเขาไม่มา หมายถึงว่าโอเคมันจะเริ่มต้นจากการล่าอาณานิคมก่อน แต่ว่าถ้าพวกนั้นเขาไม่มา ประเทศแถบนี้อาจจะยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลง จีนก็ยังคงเป็นจีนอยู่เหมือนเดิม ก็คือเป็นราชวงศ์อะไรก็ไม่รู้อยู่เหมือนเดิมใช่ไหม แล้วก็ทางออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์เนี่ยก็คงยังเป็นเกาะอะไรก็ไม่รู้อยู่เหมือนเดิม เพราะว่าทั้งสองประเทศ มาจากการที่มีการเดินเรือมาค้นพบโลกใหม่นั่นเอง ก็คือถ้าเราดูจากประวัติศาสตร์แล้วกลายเป็นว่าประเทศเหล่านี้เขาไม่ค่อยกล้ากันอยู่แล้ว <laughs> เป็นเรื่องปกติก็คือคนบนประเทศน่ะไม่ได้เป็นฝ่ายเดินทางนั่นเอง จีนเคยเกือบจะทำก็คือถ้าใครพอจะรู้จักชื่อเจิ้งเหอเนี่ยเคยตั้งกองเรือเพื่อที่จะเดินทางรอบโลก แต่สุดท้ายก็ทางของคนปกครองประเทศเนี่ยก็เตะตัดขาทีหลังกลายเป็นว่าสุดท้ายก็ได้เดินแต่แถบนี้ ก็ได้มีได้ไปไกลแต่ว่าไม่ได้ถูกบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ก็คือไม่ได้มีผลอะไรกลายเป็นว่าฝรั่งยุโรปนี่แหละที่เป็นคนค้นพบแล้วก็เดินทางหมายถึงว่าเป็นคนเดินทางเข้ามาแล้วก็มีสุดท้ายคือเกิดการเปลี่ยนแปลงของโลกจนมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็แสดงว่าแถบนี้เขาเป็นประมาณนี้กันอยู่แล้วอันนี้เราเข้าเนื้อหานิดนึงเดี๋ยวข่าวนี้เราลงไว้ใต้วิดีโอคือไม่ได้พูดถึงประเทศไทยเป็นหลักนะพูดถึงหลายๆประเทศรวมๆกัน ว่าทำไม ตอนมีโควิดอย่างเดียวก็กลัวโควิดนะหมายถึงประเทศแถบนี้พอมีวัคซีนป้องกันโควิดก็กลัววัคซีนด้วยแล้วเมื่อไหร่โลกนี้จะมีทางออกสักที คือที่มันช้ามันลากเป็นปีส่วนหนึ่งเพราะว่าความไม่กล้าด้วยหรือเปล่า ไม่กล้ากับอะไรทั้งสิ้นแหละตอนแรกนึกว่าไม่กล้ากับโควิดอย่างเดียว ก็ไม่กล้ากับอะไรทั้งสิ้นเลยก็เลยแค่สงสัยประมาณว่าถ้ามีโรคที่ร้ายแรงกว่านี้เขาจะทำกันยังไงก็จะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอีกเป็น10 ปีจนกว่าจะมีคนกล้าหรืออย่างไร หลังจากเฝ้ารอคอยกันมานานกว่าครึ่งปี สุดท้ายปลายปีที่แล้วปี 63 เราได้พบกับสิ่งที่เรียกว่าความหวังนั่นก็คือวัคซีนโควิด -19 ครับซึ่งออฟก็บังเอิญเผลอไปคิดว่าเป็นความหวังด้วยเหมือนกันแต่กลายเป็นว่าหลายๆประเทศก็กลัวความหวังตรงนี้ แต่พอเวลานี้ ข่าวนี้คือกลางมกรานะครับก็ผ่านมาสักหลายสัปดาห์แล้ว วัคซีนที่เป็นความหวังกลับกลายเป็นสิ่งที่หลายๆประเทศวิตกกังวล ว่าจะฉีดวัคซีนให้กับประชาชนหรือไม่ทำไมเรื่องราวจึงกลายเป็นแบบนั้น ปัญหาความวิตกกังวลในการฉีดวัคซีนส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับบรรดาประเทศแถบเอเชียนี่ไง เพราะหากสังเกตจะเห็นได้ว่าแม้ประเทศเอเชียจะมีมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมและระบบการติดตาม หมายถึงไอ้ไทม์ไลน์ของหมอนั่นด้วยหรือเปล่า ก็คือเป็นระบบที่ยอดเยี่ยมทำให้การติดเชื้อต่ำไง แต่พบว่าการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเป็นไปอย่างเชื่องช้าสวนทางกับซีกโลกตะวันตกที่แต่ละประเทศต่างเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน คือออฟก็แปลกใจว่ายุคนี้แล้วว่ายุคที่โลกเจริญขนาดนี้กลับกลายเป็นว่ามันเหมือนความเชื่อบางอย่างกับเดินถอยหลังไปสู่ยุคหิน และความเชื่องช้านั้นอาจนำไปสู่การสูญเสียชีวิตอีกนับล้านโอ้ถ้าเกิดเขาช้าเศรษฐกิจเขาก็พังแล้วก็ ยังไงก็คือจะมีคนเสียชีวิตจากโควิดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ส่วนใหญ่ประเทศที่กลัววัคซีนมักจะเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าเล่นความ perfect นั่นเองอย่างเช่นนิวซีแลนด์ประเทศที่อยู่ลำดับต้นๆของการจัดอันดับประเทศที่สู้กับโควิดได้ดีและกลับสู่สภาพปกติได้อย่างยอดเยี่ยมก็พบปัญหาไม่กล้าฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเช่นกันความกังวลของรัฐบาลนิวซีแลนด์ก็ถกเถียงกันจนหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านทนไม่ไหวถึงกับจี้ถามนายกหญิงของ นิวซีแลนด์ซึ่งเชื่อไหมว่าได้รับการเลือกตั้งกลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าสงสัยคนนิวซีแลนด์นั่นแหละกลัวโควิดจนขึ้นสมองก็เลยเลือกนายกคนนี้กลับมาแบบถล่มทลายเลย ก็คือนายกออกมาให้โดนจี้ให้ออกมาอธิบายว่าทำไมโครงการวัคซีนของนิวซีแลนด์ถึงได้วิ่งตามหลังประเทศอื่นเนาะนำหน้าประเทศอื่นเรื่องการป้องกันโควิดแต่เรื่องวัคซีนกลับตามหลัง ซึ่งจากไทม์ไลน์คาดว่าจะเริ่มครึ่งหลัง ของปี64โอ้ใครเลียนแบบใครเนี่ย ของเราก็ครึ่งหลังเหมือนกันนะ ไม่ต่างกับเกาหลีใต้ที่ถึงแม้จะได้รับการยกย่องบ่อยครั้งว่าจัดการโควิดได้อย่างยอดเยี่ยมแต่พอมาถึงการฉีดวัคซีนอัตราการก้าวเดินกลับไม่ทันใจ แน่นอนว่ารัฐบาลเกาหลีใต้ก็แก้ต่างว่าการก้าวเดินด้วยอัตราเท่านี้ปลอดภัยคือช้าๆดีแล้วอย่างนี้เหรอ ทำไมอ่ะ เนาะก็คือเราไม่เข้าใจพวกนี้จริงๆทำไมไม่รีบให้มันจบๆเขากลัวอะไร ในนี้เขาจะให้คำตอบเรามากขึ้นไหมในข่าวนี้ซึ่งตามแผนแล้วจะเริ่มฉีดวัคซีนกันในเดือนกุมภาพันธ์อ๋อนี่คือช้าของเขาเนาะ ขณะที่ฮ่องกงเองก็ถึงจะมีผู้ป่วยโควิดรายใหม่แต่ละวันเพียงเล็กน้อยจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการอนุมัติการฉีดวัคซีนแบบเจาะจงสักที ซึ่งรัฐบาลฮ่องกงบอกเพียงว่ากำลังรอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลการทดลองทางคลินิกเพื่อใช้ประกอบแผนที่จะเริ่มฉีดวัคซีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คือถามว่าประเทศพวกนี้เขารอดูพวกตะวันตกเขาฉีดกันก่อนทั้งนั้นเลยใช่ไหมว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหมทำไมเขาจึงไม่กล้าริเริ่มอ่ะทำไมอ๊อฟจึงยกตัวอย่างการเดินเรือในสมัยล่าอาณานิคมมา เพราะว่าพวกนี้เขาก็ไม่ค่อยเขาไม่กล้าเดินเรือหมายถึงว่าเขามีการเดินเรือประเทศแถบเนี้ยแต่เดินเรือกันเองในแถบนี้ไทยก็เดินเรือไปอย่างมากก็จีนกับประเทศในแถบนี้แต่วงเล็บไม่ค่อยมีรายละเอียดในประวัติศาสตร์ แต่ว่าการที่จะไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ยเรียกได้ว่าไม่เคยคิดถ้าเกิดพวกฝรั่งยุโรปเขาไม่มาซะก่อนเนี่ยนะเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปแบบที่ทางราชการก่อนๆเขาได้ไปเสด็จไปยุโรปหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาไม่เป็นฝ่ายมาหาเราก่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้เปิดโลกหรอกก็คือกลายเป็นว่าเขาเป็นฝ่ายที่กล้ามากกว่าเราในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะครับไม่ได้หมายถึงทุกเรื่องแต่หมายถึงกล้ามากกว่าเราในเรื่องการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกลายเป็นว่าประเทศในแถบนี้คล้ายๆกันหมด แม้กระทั่งฝรั่งที่มาตั้งรกรากอยู่แถบๆนี้อย่างออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ก็ พลอยติดเชื้อวงเล็บเชื้อ เอเชียไปกับเขาด้วย ส่วนออสเตรเลียจิงโจ้มีการคาดการณ์ว่าการอนุมัติวัคซีนของไฟเซอร์และไบโอเทคจะเกิดขึ้นภายในสิ้นเดือนมกราคมและของแอสตราเซเนกาในเดือนถัดไปก่อนจะเริ่มฉีดวัคซีนในเดือนกุมภาพันธ์คือทางยุโรปเนี่ยกับอเมริกาเนี่ยเขาฉีดกันตั้งแต่เดือนธันวาคมและ อันนี้เขาจะเริ่มเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งไม่ได้บอกว่าต้นกลางหรือปลายเดือน แค่ไม่กี่ประเทศในเอเชียที่ว่ามาเห็นได้ว่าส่วนใหญ่จะเริ่มฉีดกันจริงๆจังๆก็รอจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ตรงข้ามกับอเมริกาและอังกฤษที่ได้รับการฉีดวัคซีนกันแล้วเกือบ14ล้านเข็มคือข่าวนี้กลางเดือนมกรานะครับ ก็คือแค่ผ่านมายังไม่ถึงเดือนเลยสัก3สัปดาห์เขาก็ฉีดกันไป10กว่าล้านเข็มแล้ว หลังเร่งอนุมัติไปเมื่อเดือนธันวาคมปี 63 ส่วนอิสราเอลก็มีการจัดส่งแล้ว 2 ล้านโดส ก็คือเป็นการฉีดวัคซีน 22 เข็มต่อ 100 คน ก็คืออิสราเอลมีการฉีดวัคซีนต่อประชากรสูงที่สุดในโลก ตรงนี้จะมีคำตอบไหม ทำไมประเทศในเอเชียจึงกังวลกันนักกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ตามจริงแล้วควรจะรีบดำเนินการไม่ใช่หรือ คืออันนี้เขาจะเป็นข่าวแก้ต่างหรือจะเป็นข่าวที่ให้ข้อมูลที่เราสงสัยกันแน่ ควรจะรีบดำเนินการไม่ใช่หรือ เพราะตลอดปี 63 ที่ผ่านมาก็เฝ้ารอคอยกันมาตลอด ออฟก็เคยล้อเลียนว่าพวกประเทศในโลกนี้แบ่งเป็นประเทศที่เปิดสู้โควิดกับประเทศรอวัคซีน แต่ตอนนี้ประเทศรอวัคซีนก็ไม่กล้าฉีดวัคซีน แต่พวกเปิดสู้โควิดเนี่ยกลับเร่งฉีดวัคซีนกันนะ หนึ่งในเหตุผลของรัฐบาลและผู้เชี่ยวชาญพวกการแพทย์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ค้านไม่ให้เปิดนั่นแหละ การแพทย์นะ ก็คือการแพทย์ในเอเชียนั่นแหละ บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีการนำเทคโนโลยี mRNA มาใช้กับวัคซีน เพราะหวังว่าจะเข้าไปผลิตโปรตีนในการพัฒนาภูมิคุ้มกันแอนติบอดีในร่างกายของมนุษย์ ก็คือเขาวิตกกังวลว่าคนที่ฉีดวัคซีนจะมีปฏิกิริยาแพ้บางอย่าง ทั้งจากการช็อก จากอาการแพ้อย่างรุนแรง หรือแม้แต่ข้อกังขาเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่หลังจากฉีดวัคซีนไฟเซอร์เพียง 16 วัน คือเอาพูดความคิดตัวเองก่อน คือเขากังวลเนี่ยเพราะอะไรเอาไม่เชื่อว่าเขาจะเป็นห่วงประชาชนจริงหรอก เขากังวลว่าเขาจะต้องรับผิดชอบกับอะไรสักอย่างที่ประชาชนจะโวยวายทีหลัง ฉะนั้นเราก็ควรจะสื่อให้เขาประชาชน คือถ้าประชาชนเป็นฝ่ายกลัวเนี่ยก็ว่าไปอย่างนะ แต่จริงๆคนที่กลัวเนี่ยกลับเป็นฝ่ายคนจัดการประเทศ แล้วก็ฝ่ายการแพทย์ คือเขากลัวก่อนแล้วประชาชนเลยไม่ได้ฉีด ฉะนั้นก็จะต้องสื่อสารกันว่าการฉีดกลุ่มแรกๆเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยง อ๋อหรือว่าแต่ละประเทศเขาจะให้พวกการแพทย์ฉีดก่อนไง แต่พอการแพทย์รู้ว่าตัวเองจะต้องโดนทดลองก่อนเนี่ย เขาเลยไม่อยากไง เขาก็เลยแบบพยายามเตะถ่วงไปว่า เอ้ย เดี๋ยวเราดูประเทศอื่นเขาก่อน งั้นเราก็ไม่ต้องฉีดการแพทย์ก่อนดิ เราก็ฉีดกลุ่มคนทำงานท่องเที่ยวก่อน คนที่เขาจะอดตายกันอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยนะ ฉะนั้นเราควรจะให้ประชาชนเขาเข้าใจความเสี่ยง ถ้าเกิดใครจะรีบฉีดก็คือมีความเสี่ยงนะ แต่ว่าเราจะชดเชยให้ ถ้าเกิดมีผลข้างเคียงใดๆสำหรับผู้กล้ากลุ่มแรกๆอะไรก็ว่าไป แค่นี้ก็เริ่มฉีดได้แล้ว เริ่มฉีดเร็วแต่ว่าคนฉีดน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เริ่มเลยมัวแต่รอคนอื่น การกังวลมากเกินไป แง่หนึ่งเป็นผลเสียต่อประชาชนที่เฝ้ารอคอยการฉีดวัคซีน เพราะไม่อยากจมอยู่กับวิกฤตโควิดไปนานกว่านี้ อีกแง่หนึ่งถือเป็นการสร้างความมั่นใจในประสิทธิภาพของวัคซีน ซึ่งต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีที่ใช้ในวัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นาไม่เคยใช้ในมนุษย์มาก่อน แม้จะดูเหมือนว่ามีความปลอดภัย แต่มีข้อมูลเพิ่มเติมย่อมดีกว่า คือเขามั่นใจว่าปลอดภัย พอสมควรถึงจะไม่ 100% แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ไม่เคยใช้ ก็พวกการแพทย์ของประเทศในเอเชียก็เลยกังวล อีกข้อกังวลของบางประเทศที่บางคนอาจจะมองว่ากังวลเกินไปหรือเปล่านั่นคือบริษัทยาเหล่านี้ได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายในการเจรจาการต่อรอง รัฐมนตรีสาธารณสุขเกาหลีใต้ออกมาเปิดเผยว่าหลายประเทศถูกบีบเข้าสู่สัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับบริษัทยาเหล่านี้ก่อนจะทิ้งท้ายว่าการรีบเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนก่อนที่จะมีความแน่ชัดในความเสี่ยงยังไม่จำเป็นสำหรับเกาหลีใต้ มันก็อาจจะเป็นอย่างที่ว่าก็ได้ว่า ทางประเทศที่ผลิตวัคซีนเนี่ยเขาอาจจะฉวยโอกาสใช้เรื่องของวัคซีนมาเป็นกลไกที่ทำให้ คือเป็นสัญญาบีบอะที่ไม่เป็นธรรมก็เป็นไปได้แต่ถามว่าคุณก็ป้องกันโควิดได้ดีกว่าเขาตั้งเยอะใช่ไหมแต่คุณก็ยังไม่กล้าเปิดอยู่ดีฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากรีบฉีดวัคซีนคุณก็ควรจะทำใจกล้าๆค่อยๆเปิดให้มันเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว และนี่คือคุณก็ยังไม่กล้าพอมีวัคซีนมาคุณก็บอกว่าสัญญามันไม่เป็นธรรมแล้วคุณก็จะปิดของคุณต่อไปถ้าอย่างนั้นตกลงคือไม่มีทางออกเลย ก็คือความกลัวนั้นเป็นความกลัวของ นักการเมืองกับของการแพทย์หรือเป็นความกลัวของประชาชนกันแน่ ครับนั่นคือที่เราบอกเป็นมุมมองของพวกที่เขาคือก็ต้องยอมรับจริงๆอ่ะนักการเมืองกับการแพทย์เนี่ยเขายังมีรายได้ตามปกติของเขาอยู่ใช่ไหมแต่คนที่ลำบากเนี่ยอย่างในมุมมองนักธุรกิจเนี่ยนะคนนี้ก็บอกว่า ทุกวันนี้ประชาชนทั่วโลกต่างพยายามเอาชีวิตรอดและตัวเขาคิดว่าประชาชนที่มีความพร้อมควรได้รับการฉีดวัคซีนทันทีที่เป็นไปได้ซึ่งความกังวลที่มากเกินไปอาจทำให้การตัดสินใจผิดพลาดนี่แหละคือกลุ่มคนที่กลุ่มนโยบายของประเทศเนี่ยเขากลัวตัวเองเดือดร้อนเขาไม่ได้ห่วงประชาชนจริงหรอก แต่คนที่กำลังเดือดร้อนจริงๆอย่างประชาชนเนี่ยเขาอยากจะรีบฉีดเขาอยากจะรีบกลับเป็นเหมือนเดิม ฉะนั้นคนที่ผิดตอนนี้คือคนที่ดูแลประเทศ ก็เขาบอกว่าแต่ต้องยอมรับว่าความเชื่อมั่นในการฉีดวัคซีนของชาวเอเชียน้อยลงจากการสำรวจอย่างเช่นเกาหลีญี่ปุ่นประชาชนตกลงรับการฉีดวัคซีนลดลง 9% จากหมายถึงว่าก่อนมีวัคซีนก็ มีความต้องการฉีดมากกว่านี้ แต่หากย้อนข่าวไปก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าแม้ประเทศในเอเชียที่ว่ามานี้คือเกาหลีญี่ปุ่นจะมัวกังวลไม่เริ่มฉีดวัคซีนให้ประชาชนสักที อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่เห็นได้ยินข่าวเลยว่าเขาเร่งฉีดวัคซีนนะ แต่พวก2ประเทศนี้ก็กว้านซื้อวัคซีนมาตุนกันไม่น้อยทีเดียวแต่ก็ยังดีที่กว้านซื้อมาแต่ไม่เหมือนกับบางประเทศที่ป่านนี้ก็จะรอแต่ผลิตเองซึ่งนั่นอาจส่งผลในอนาคตเพราะถึงเวลาที่จะใช้งานจริงวัคซีนเหล่านี้อาจไม่สามารถใช้ได้หรืออาจจะหมดอายุไปก่อน ครับก็สรุปจากหัวข้อว่าที่ยังไม่กล้าฉีดเนี่ยเพราะว่าฝ่ายดูแลประเทศเขากลัวตัวเองเดือดร้อนนั่นเอง ทั้งที่ฝ่ายที่เดือดร้อนจริงๆคือประชาชนแล้วก็คนทำธุรกิจเนี่ยเขาอยากจะรีบฉีดกันเขาให้เหตุผลว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่แถมยังเร่งผลิตอีกด้วยเพราะปกติวัคซีนก็ต้องใช้เวลานานหลายปีมากกว่าจะ ผลิตเสร็จแต่ว่าอันนี้ใช้เวลาไม่ถึงปีก็เสร็จแล้วซึ่งออฟเคยพูดอีกอันนึงว่าวัคซีนตัวนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนเป็นจำนวนมากฉะนั้นก็เลยเสร็จเร็วถ้าวัคซีนอื่นๆของโรคอื่นๆได้รับไอ้งบประมาณเยอะขนาดนี้เขาก็คงจะเสร็จเร็วเหมือนกัน จริงๆปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ใช่เพราะโควิดหรือวัคซีนโควิดแต่มันอยู่ที่ความไม่กล้าของคนปกครองประเทศนั่นเองไม่ได้เป็นห่วงประชาชนจริงแต่ว่ากลัวตัวเองจะเดือดร้อนทั้งคนปกครองประเทศแล้วก็ การแพทย์ทั้งหลายอันนี้ไม่ได้เจาะจงประเทศไหนนะเพราะว่าเป็นกันหมดทั้งทวีป ทั้งโซนไม่ใช่ทั้งทวีปเอเชียทั้งโซนทั้งฝั่งขวาเนี่ยโซนแปซิฟิกเนี่ยเป็นกันหมดตั้งแต่บนสุดยันล่างสุดเลยแสดงว่าโควิดเนี่ยมันทำให้เปิดหน้าออกมาว่าพวกคนดูแลประเทศในแถบแปซิฟิกคือทางฝั่งขวาเนี่ยเขาก็คือเป็นผู้บริหารที่ไม่มีความกล้านั่นเองนะครับอันนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ